นี่นี่พี่ชายมาเล่นกับจาด้าหน่อยจาด้ามีอะไรจะมาเล่นด้วยแหละเร็วๆจี้
เออไม่
แล้วทำไมล่ะเป็นอะไรทำไมมีหน้าตาแบบนั้นน่ะได้มีของเล่นมาใหม่ด้วยนะ
จาด้าเบาๆสิแม่กำลังคุยกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้อยู่
ดูเหมือนว่าเราจะโดนไล่ออกจากที่นี่ด้วยนะเงียบๆก่อนเบาๆเอ๊ะคุณแม่คุยกับใครอยู่นะแปลกจังเลย
และนี่คือครอบครัวของจาด้าเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายที่กำลังฟังแม่นั้นคุยกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์อยู่ขอโทษนะคะเดือนนี้น่ะฉันขอเลื่อนไปก่อนได้ไหมจ่ายแค่นี้นะช่วงนี้ฉันปลูกฟักทองมันก็ไม่ค่อยเป็นผลน่ะแต่ว่าฉันเอาให้คุณด้วยแล้วกันนะคะคุณ
อ๋อให้ฉันแค่นี้เองเหรอจำไว้นะถ้าแกไม่ให้ฉันครบแล้วแล้วก็เตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของเนี่ยออกไปจากบ้านหลังนี้ได้เลยนะฉันมาเก็บค่าเช่าแล้วก็ไม่ได้น่าหงุดหงิดชะมัดเลยอะ
ค่ะ
จำไว้ด้วยนะต้องรีบหาเงินมาให้ฉันซะไม่งั้นเนี่ยโดนไล่ออกแบบเต็มตัวแน่ๆไปละ
ได้ยินแบบนี้ทุกเดือนเลยอะสงสารแม่จังการที่แม่หาเงินคนเดียวน่ะก็ยากจะตายอยู่แล้วผมต้องช่วยแม่บ้างแล้วแหละดูเหมือนว่าเราจะได้ออกจากที่นี่เร็วๆนี้นะ
เออสงสารลูกที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้จังเลยลูกจ๋าโอ๊ยได้ยินหมดแล้วสินะไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวแม่จะหาเงินมาจ่ายค่าเช่าให้เรียบร้อยลูกของแม่จะต้องได้อยู่ที่นี่ต่อไปแน่นอน
โอ้แม่
และนี่คือความรักจากแม่แม่ของเด็กทั้งสองพยายามปกป้อง
แม่จ๋าถ้าหนูไม่ซื้อของเล่นแล้วแล้วก็แม่ก็จะมีเงินมาจ่ายค่าห้องใช่ไหมจ๊ะแม่
โอ้ลูกรักไม่ใช่แบบนั้นนะแม่ครับต่อไปนี้ผมจะหาเงินช่วยแม่นะครับแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยแม่จะต้องได้พักผ่อนบ้างไม่ใช่แค่แม่ทำงานคนเดียวผมโตแล้วครับผมเป็นไรจ้ะแม่จะหาเงินให้ลูกได้ไปโรงเรียนแล้วก็ได้อยู่ที่นี่ตามปกตินั่นแหละแม่แข็งแรงจะตาย
ไม่ได้ครับสิ่งที่ผมเห็นในวันนี้ผมจะต้องเป็นพี่ชายที่รับผิดชอบสวัสดีครับทุกคนผมชื่อว่าเจนเลอร์และผมน่ะก็จะไปทำงานแทนแม่โชคดีที่บ้านของเราน่ะยังต้องปลูกฟักทองขายเพราะฉะนั้นอุ๊บไม่ว่าจะเหนื่อยแค่ไหนอุ๊บผมก็จะทำงานทำงานให้หนักแล้วก็เอาฟักทองไปขายแค่นี้ก็ได้การละเดี๋ยวจะเอาไปให้แม่พรุ่งนี้แม่จะได้เหนื่อยน้อยลงอย่างน้อยก็มีอาหารกินวันนี้ซุปฟักทองดีกว่าเอ๊ะ
คืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเงินฉันน่ะขาดอยู่อีกหนึ่งพันบาทเอ๊ะนั่นฟักทองนี่นะ
ยายป้าคนนั้นมาอีกแล้ววะดูเหมือนว่าไอ้ป้าคนนั้นจะเอาฟักทองผมไปแทนเงิน
ถ้าไม่มีเงินให้วันนี้ฉันก็จะเอาฟักทองของแกไปขายก่อนแล้วกัน
เอ๊ะนั่นมันลูกฉันหานะ
ไม่สนใจละไปดีกว่า
แม่ครับทำไมเขามาทวงตังค์แบบนี้แล้วเขาเอาฟักทองไปมันก็ไม่ได้ทดแทนเงินนะแม่พี่เจนเลิกกลับมาแล้วเหรอหนูสงสารแม่เลยคุณป้าคนนั้นด่าแต่แม่นะ สงสารน้องที่ต้องมาเจออะไรแบบนี้นะคืนนี้ผมต้องเริ่มคิดจะทำอะไรสักอย่างแล้วแหละเพื่อที่จะให้พวกเรามีชีวิตรอด แม่ครับเดี๋ยวผมจะไปปลูกฟักทองเพิ่มแค่ซุปฟักทองก็ยังไม่ได้กินเลยอะคืนนี้ผมจะต้องออกไปหาอาหารแทนแม่และก็น้องด้วยแหละ
ด้วยความที่เจนเลอร์นั้นเป็นเด็กชายที่แสนดีเขานั้นรักแม่และก็รักน้องมากเด็กชายเจนเลอร์ก็เลยตัดสินใจไปทำสวนในตอนกลางคืนจนกระทั่งรุ่งเช้า
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยจังเลยแล้วก็ง่วงนอนด้วยแฮะ โอ้ยเอ้ยเช้านี้ก็อาจจะมีซุปฟักทองกินบ้างแหละ
ลูกจ๋าฟักทองยังเหลืออยู่นะ เอ้าพี่เจนเลอร์ไปไหนแล้วอะมากินฟักทองนะวันนี้ลูก
อีกแล้วเหรอ
มากินเถอะนะจ๊ะน้องจาด้า
จะอ้วกอ่ะให้หนูกินแต่ฟักทองแบบนี้หนูเบื่อเชะมัดเลยแล้วไม่กินทอดไข่หรือว่าไข่ เค เอฟ ซี อะไรหรอโอ้ยหิวจังเลยอ่ะจะร้องไห้ทำไมฮะรู้ไหมว่าแค่ฟักทองก็หายากแล้วอย่าเรื่องเยอะนะด่าหนูทำไมอ่ะแม่ทำอะไรให้กินก็กินไปก่อนเถอะนะโอ้ยแม่ครับผมขอฟักทองชิ้นหนึ่ง
อุ๊ยเจนเลอร์ลูกไปหาฟักทองมาเหรอแม่ขอโทษนะ
แม่จ๋า
แม่ขอโทษที่ทำให้ลูกๆลำบากต่อไปลูกไม่ต้องไปหาฟักทองหรอกเดี๋ยวแม่ไปหาเอง
เป็นไรครับแม่อังอร่อยดี
เออไม่ได้การละฉันต้องเขียนจดหมายไปถึงคุณพ่อที่อยู่เมืองนอกพวกเราตกอยู่ในสถานการณ์ลำบากถึงแม้ว่าพวกเราจะเลิกกันไปแล้วช่วยส่งเงินมาให้ลูกหน่อยก็ได้จดหมายฉบับนี้เขียนถึงสามีเก่าของฉัน
แม่ครับแม่ทำอะไรนั่นน่ะเขียนจดหมายไปถึงใครเหรอ
เออลูกมาพอดีเลยช่วยนำจดหมายนี้น่ะไปส่งไปรษณีย์ทีนะนี่น่ะเป็นทางเดียวที่จะทำให้เรามีชีวิตรอดนี่คือจดหมายถึงคุณพ่อของลูกนะเอ๊ะแม่ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อย
คุณพ่อของพวกเรายังมีชีวิตอยู่งั้นเหรอครับไม่เคยได้ยินคุณแม่พูดถึงเลยงั้นผมจะรีบไปแล้วกันนะครับแม่
ฝากด้วยนะลูกลูกต้องไปถึงไปรษณีย์ให้ได้นะ
และแล้วเด็กชายเจนเลอร์ก็ได้รับมอบหมายให้ไปส่งไปรษณีย์
แต่ทางเดินของไปรษณีย์นั้นต้องอยู่ไกลมากแต่แล้วเขาก็พบกับใครบางคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนพ่อหนุ่มคนนั้นน่ะมานี่สิมาทำบุญหน่อยสิ
โอ้ก็ได้ครับผมเป็นคนใจบุญผมให้คนแล้วนะไปละรถจะออก
โอ้เดี๋ยวก่อนสิพ่อหนุ่มมาแลกจดหมายกันจดหมายของฉันน่ะสามารถเขียนคำขออะไรก็ได้นะแล้วก็จะเป็นจริงบางทีจดหมายของนายน่ะไม่สามารถเป็นจริงได้หรอกนะเอาไปเขียนใหม่สิ
ฮะ คุณลุงคนนี้แปลกๆจังเลยอะก็ได้ครับผมขอรับไว้หุยรถจะออกแล้วนะไม่มาหรอขบวนสุดท้ายละเอ๊ะรถจะออกแล้วผมขอรีบไปก่อนนะ
เอออย่าลืมนะเขียนเสร็จแล้วก็อย่าลืมส่งไปถึงบุคคลนั้นนะจ๊ะ
โอ้เกือบไม่ทันรถแฮะโอ้เกือบไม่ทันแฮะไม่เห็นมีที่นั่งเลยอะเอ๋อตรงนั้นไงเราจะต้องเดินทางไปที่ไปรษณีย์นะเหรอ
และแล้วเด็กชายที่ได้รับจดหมายฉบับใหม่ก็เดินทางมาถึงไปรษณีย์ด่วน
โอ้ยฉันน่ะนะขึ้นค่าเช่าแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยแล้วแหละฉันจะเก็บมันเดือนละห้าพันไปเลย
จริงเหรอพี่
บ้านหลังที่มีลูกสองคนอันนั้นฉันก็เก็บเกิน <laughs> โอ้ยนี่มันขี้โกงกันชัดๆเลยอะที่ผ่านมาคุณป้าคนนี้ขี้โกงงั้นหรอกเหรอน้อย
อุ้ยแบบนี้พี่ก็รวยเละเลยสิไปเก็บค่าเช่าเขาทุกวันแถมยังได้ฟักทองมาด้วย <laughs> และเมื่อเด็กชายคนนี้ได้ยินทุกอย่างที่ป้าคนนั้นพูดเขาตัดสินใจเขียนข้อความในจดหมาย
ถึงคุณป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ผมขอให้คุณป้าท่านนี้หายไปในโลกตลอดกาลแล้วก็อย่ามาขึ้นค่าเช่าห้องผมขอให้ผมมีเงินเยอะๆแม่ของผมจะได้สบายจากหน้าซองถึงคุณป้า ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยส่งถึงบ้านคุณป้าคนนั้นนะ
เฮ้ย
อ้าวพนมเสร็จแล้วยังลุงขอเอาจดหมายไปส่งก่อนแล้วกันนะเอ๊ะครับลุงเอาไปเลยโอ้ยดูท่าทางว่าจะต้องไปส่งทางนั้นก่อนแล้วกันโอ้ยเหนื่อยจังเลยขี้เกียจก็ไม่ได้รีบไปส่งไปรษณีย์ดีกว่าลุงจะบ่นอะไรนั่นนะรีบไปทำธุระของตัวเองซะสิแล้วก็กลับบ้านได้แล้วเหรอมั้ง
ในเย็นวันนั้นเองที่คุณป้าเจ้าของอพาร์ตเมนต์ที่เด็กๆเช่าอยู่ก็ได้เดินทางมาถึงหน้าบ้านตัวเอง
อืมนั่นรถอะไรนั่นน่ะมีคนมาส่งไปรษณีย์ให้ฉันงั้นหรอไปรษณีย์มาส่งใครฉันไม่มีใครให้ติดต่อด้วยนะจะมีใครมาส่งให้ฉันงั้นหรอค่ารถค่าไฟเหรอโอ้ยมีคนมาส่งก็รับไปเถอะหน้าคุณป้าคนนี้เนี่ยเอ้าดูมันจะเป็นจดหมายรักด้วยนะ
เอ๊ะฉันแก่ขนาดนี้ยังมีคนหลงรักฉันอยู่อีกเหรอเออแต่ยังไงก็ขอบคุณไปได้แล้วมั้งเดี๋ยวฉันจะเข้าบ้านละขอบคุณเด้อใครกันนะส่งมาให้เนี่ย
ไปสิไปลู่น้ำฟ้าไปดีกว่าเอออะไรกันเนี่ยไหนขอเปิดดูหน่อยแล้วกันอ้าวฝนตกซะได้จดหมายเปียกหมดหน้าเอ้ยหนาวด้วย
และในตอนนั้นเองที่คุณป้ากำลังจะนำจดหมายนั้นเปิดอ่านอยู่ดีๆฟ้าก็ร้องเสียงดังฝนก็ตกหนักทำให้ฟ้านั้นผ่าเข้าที่เธอ
โอ๊ยโอ๊ยไปนะ
สุดท้ายแล้วคุณป้าก็เสียชีวิตจากฟ้าผ่าจนตายหรือนี่อาจจะเป็นจดหมายที่เด็กชายเจลเลอร์เขียนถึงกันเฮ้ยฟ้าร้องเสียงดังจังเลยข้างนอกนะเมื่อไหร่ลูกจะกลับมานะแม่เริ่มชักเป็นห่วงพี่แล้วล่ะน้องจาด้างั้นเดี๋ยวแม่เนี่ยจะเปิดฟังข่าวหน่อยแล้วกันช่วงนี้ยิ่งเป็นข่าวฝนตกแล้วก็อุบัติเหตุรถยนต์เฮ้ยเจลเลอร์จะไปส่งจดหมายเสร็จหรือยังนะเป็นห่วงจังเลย
รายงานสถานการณ์ตอนนี้นะคะมีผู้เสียชีวิตจากการโดนฟ้าผ่าเป็นหญิงแม่ม่ายเจ้าของอพาร์ตเมนต์
ฮะคนไหน
คนที่เก็บเงินค่าเช่าเรานี่นะ
ตายแล้วนะเหรอตายได้ยังไงอะเมื่อเด็กชายเจลเลอร์กลับมาบ้านก็ได้เห็นสีหน้าของแม่นั้นไม่ดีนะเจลเลอร์กลับมาแล้วเหรอลูก
โอ้แม่เป็นอะไรครับผมทำไมสีหน้าวิตกกังวลจัง
ฟังให้ดีนะลูกนะเจ้าของอพาร์ตเมนต์นี้น่ะตายแล้วโดนฟ้าผ่า
นี่อย่าบอกนะว่าคือแม่ผมขอตัวก่อนนะโอ้ยไม่จริงนะนี่ผมเขียนจดหมายไปถึงคุณป้านี่ผมแค่บอกว่าให้หายตัวไปไม่ใช่เหรอแต่ก็ดีเหมือนกันแฮะจะได้ไม่ต้องมาเก็บค่าเช่าห้องของพวกเรา
เมื่อเหตุการณ์ที่คุณป้าอพาร์ตเมนต์นั้นเสียชีวิตไปดูเหมือนว่าครอบครัวของพวกเขาก็กลับมาเป็นปกติอีกครั้งเล่นกันเพลินเลยนะมากินข้าวกันนะลูกนะเลิกเล่นกันก่อน
เฮ้ยไม่อยากเลิกเลยอะ
เจนเลอร์พาน้องไปกินข้าวได้แล้ววันนี้น่ะแม่เอาฟักทองมาขายด้วยนะตั้งแต่คุณป้าคนนั้นตายไปเราก็ไม่ได้เสียค่าห้องอีกแต่ว่าไปนะเจนเลอร์ได้ส่งจดหมายไปถึงคุณพ่อของเขาไหมเนี่ยฉันยังไม่เห็นการตอบกลับมาเลยแล้วก็ไม่ได้เงินด้วยอะ
ขอโทษนะคะคุณป้าขอซื้อฟักทองแล้วก็ข้าวโพดฝักหนึ่งค่ะ
อ๋อจ้าจ้าข้าวโพดฝักหนึ่งแล้วก็ฟักทองชิ้นหนึ่งนะห้าสิบบาท
ขอบคุณนะคะน่ากินสุดๆไปเลยย่าไปแล้วนะ
โชคดีนะฟักทองขายดีช่วงนี้น่ะ
จ้าด้าไปกินข้าวกันดีกว่านะพี่หิวข้าวแล้วอ่ะโอ้ท้องร้องแล้วเนี่ยสนุกจังเลยอย่ามาเล่นเองนะมีความสุขที่สุดเลยช่วงนี้เป็นไรก็ไม่แล้วเย้
มามามากินข้าวกันโอ้เจนเลอร์หนูได้ส่งจดหมายให้พ่อหรือเปล่า
เออคือเรื่องจดหมายเหรอครับผมส่งไปแล้วว่าว่าไปนะแม่จะถามทำไมงั้นเหรอ
หรือว่ายังไม่ได้รับนะงั้นเดี๋ยวแม่ไปเขียนจดหมายใหม่ก่อนแล้วกันแม่ฝากร้านหน่อยนะจะได้ไปอาบน้ำก่อนปะ
หนูยังไม่ได้กินเลยอ่ะ
แม่สงสัยงั้นเหรอว่าเราไม่ได้ส่งให้พ่อเออจดหมายนั้นน่ะผมส่งให้กับคุณป้าอพาร์ตเมนต์เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนั่นมันคนขอเปลี่ยนจดหมายของเรานี่นะเออเดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนคือว่าผมขอเขียนจดหมายอีกหนึ่งฉบับได้หรือเปล่าครับคุณรู้ไหมครับว่าคุณป้าคนนั้นที่ผมเขียนน่ะแล้วก็ส่งไปให้เธอมันเกิดขึ้นจริงๆครับคุณป้าคนนั้นหายตัวไป
อืมอยากจะเขียนอีกงั้นเหรอแล้วรอบนี้จะเขียนให้ใครล่ะของฟรีไม่มีในโลกนะจำไว้ล่ะรู้แบบนี้แล้วยังจะเขียนอีกอยู่หรือเปล่าล่ะฮะ
เอ๊ะ เออคือ
ถ้าอยากเขียนอีกก็ได้นะแต่จำไว้ว่าของฟรีไม่มีในโลกแต่ถึงอย่างนั้นเองสามีก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายด้วยสิ
อาด้านั่งอ่านหนังสือรอแม่นะแม่จะเขียนไปหาคุณพ่อ
จดหมายฉบับนี้ถึงสามีที่เคารพรักโปรดกลับมาหาฉันบ้างเถอะไม่รู้ว่ากี่ฉบับกี่ฉบับฉันเขียนถึงคุณคุณถึงปฏิเสธเอาปฏิเสธเอาลูกสาวและลูกชายของเราก็กำลังจะเติบโตไปข้างหน้าหวังว่าคุณจะกลับมานะ เอ้าจาด้านอนหลับซะแล้วงั้นเดี๋ยวแม่เนี่ยไปดูพี่ขายของก่อนแล้วกันแล้วก็ให้พี่ไปส่งจดหมาย
โอ้เขียนเสร็จหรือยังล่ะฮะเพราะฉะนั้นเขียนแล้วก็เอาไปส่งเองแล้วกันแล้วในจดหมายนั้นน่ะเขียนว่าอะไรอ่ะ
ผมก็แค่เขียนขอให้พ่อกลับมาแบบว่าโดยแท้จริงครับ
ผมเคยเห็นแม่ของผมเขียนไปเป็นร้อยฉบับก็ไม่ยอมกลับมาเอ๊ะ
ลูกคุยอยู่กับใครนั่นน่ะฮะไปส่งจดหมายที
โอ้แม่ครับเพื่อนของผมเองเพื่อนของผมมีจดหมายที่ทำให้เป็นจริงด้วยนะเขาอยู่ข้างหลังผมนี่ไง
พูดเป็นเล่นไปไม่มีใครอยู่ข้างหลังไม่ใช่เหรอ
หายไปแล้วว่ะแม่
โอ้พอดีเลยนะมีซองจดหมายด้วยงั้นเอาใส่ซองแล้วก็เอาไปส่งไปรษณีย์ให้พ่อซะแล้วเดี๋ยวรีบกลับมากินข้าวแล้วกันแม่เป็นห่วงแต่ว่าไปรษณีย์เนี่ยมันอยู่ไกลบ้านเรานิดหน่อยนะไปเถอะหนึ่งวันเอง
ผมต้องขึ้นรถไฟไปอีกงั้นผมขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับแม่
ด้วยความที่เขารักแม่และรักน้องมากๆเจเลอร์ก็เลยนำจดหมายที่จ่าหน้าซองถึงคุณพ่อนั้นไปส่งแทนคุณแม่
หวังว่าลูกของฉันน่ะจะสามารถส่งไปถึงพี่ได้นะฉันจะรอ
นี่ไงล่ะงั้นก็หยอดใส่แบบนี้เลยแล้วกันนะพ่อครับคุณพ่อจะต้องกลับมาภายในวันพรุ่งนี้นะผมน่ะอยากจะให้แม่มีความสุขแม่จะได้ไม่ต้องหาเงินคนเดียวอีกต่อไปผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมผู้ใหญ่ต้องเลิกกันด้วยโอ้โอ้หนังสือเล่มนี้ซื้อไปฝากน้องด้วยดีกว่า
นี่หนังสือพิมพ์รายวันนะครับนี่หนูหนูหนูซื้อหนังสือพิมพ์ไปอ่านดีกว่าช่วงนี้น่ะมีคนหายไปปริศนาด้วยนะ
เอ๊ะใครเหรอ
นี่ไม่ได้ยินข่าวหรือไงเวลาคนเขียนจดหมายไปให้ใครน่ะจะมีคนตายอะดิ
เอ๊ะลุงพูดเรื่องอะไรอะน่ากลัวจังเลยผมไม่รู้เรื่องหรอกนะถ้าไม่มีอะไรแล้วขอตัวละ
เอ้าพ่อหนุ่มคนนี้ทำตัวพิลึกพิลั่นแฮะโอ้ยไม่ได้การละขายหนังสือพิมพ์ต่อดีกว่าหนังสือพิมพ์ครับหนังสือพิมพ์ถูกๆ
และในตอนที่เจนเลอร์กลับมาเขาก็ได้พบกับใครบางคน
เฮ้ยคุณพ่อกลับมาแล้วหนูดีใจจังเลย
ไงคุณพ่อซื้อของมาให้ด้วยนะลูกรักเอ้าเจนเลอร์กลับมาแล้วเหรอดีใจไหมที่ได้เจอหน้าพ่อเนี่ยโอ้ย
เอ๊ะนี่มันเรื่องจริงงั้นเหรอ
ผมเขียนจดหมายไปหาคุณเหรอครับคุณพ่อ
และดูเหมือนว่าการกลับมาของคุณพ่อครั้งนี้จะทำให้ครอบครัวมีความสุขแต่แล้วยิ่งเวลาผ่านไปเรื่อยๆดูเหมือนว่าน้องจาด้านั้นก็จะป่วยแบบไม่มีสาเหตุ
แม่น้องเป็นอะไรสองสามวันก่อนยังอยู่ดีไม่ใช่เหรอพี่ซื้อหนังสือการ์ตูนมาให้อะ
แม่ไม่รู้เหมือนกันลูกอยู่ดีๆน้องก็ป่วยอย่างปริศนาสุดท้ายแล้วจาด้านั้นก็เสียชีวิตอย่างไม่มีสาเหตุ
ไม่จริงนะนี่มันเกิดจากอะไรคะแม่
โอ้จาด้าพ่อเสียใจจังเลยอะหลังจากที่น้องสาวเสียชีวิตไปดูเหมือนว่าคุณแม่ของเจนเลอร์นั้นก็จะตรอมใจจนตาย
แม่ครับแล้วผมจะอยู่กับใคร
และเมื่อแม่กับน้องเสียชีวิตไปเจนเลอร์ก็นึกขึ้นได้ว่าการเสียชีวิตจะต้องเกี่ยวกับจดหมายแน่ๆแต่แล้วไม่ว่าเขาจะหาชายหนุ่มปริศนาคนนั้นยังไงก็หาไม่เจอเจนเลอร์ก็ได้นึกออกทันทีว่าตอนนั้นชายคนนั้นได้กล่าวว่าไม่มีสิ่งใดที่ไม่ได้มาฟรีๆของทุกอย่างต้องแลกแม้แต่คุณพ่อตอนนี้ยังเป็นคนขี้เมา
โอ๊ยอะไรวะเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยจะอ้วกใครเอามาวางไว้ตรงนี้ไว้เจเลอร์มานี่เซไปเอาเหล้ามาให้ฉันพร้อมเซ
เจนเลอร์ได้แต่นึกอยู่ในใจผมไม่น่าเขียนจดหมายให้พ่อกลับคืนมาถ้าเขาสามารถทำทุกอย่างและย้อนเวลากลับไปได้เขาก็คงไม่ได้พ่อขี้เมาแม่ก็คงไม่เสียชีวิตน้องสาวก็อาจจะยังเล่นอยู่ด้วยและนี่คือบทเรียนที่เขาได้รับว่าของฟรีน่ะไม่มีในโลก
ผมจะต้องหาชายปริศนาคนนั้นให้ได้ผมจะพาน้องและแม่กลับคืนมาคอยดูเถอะ
Candy Pinky.